สวัสดีครับ วันนี้คุณลุงจะมาตัดผมกับช่างอ้อนบาร์เบอร์เนาะเชิญเลยครับ คนนี้เป็นนักร้องเสียงดังที่สุดในบ้านดงใหญ่นะ คนนี้เขาชื่อคุณลุงปุ๊กใช่ไหมครับ โอ้ไม่ใช่นะครับ เชิญครับ เชิญเชิญเชิญมาตัดผมครับ เชิญเลยครับ คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
84
คนนี้อายุ 84 ปีนะครับ มาตัดผมร้านช่างอ้อนครับ เชิญเลยครับ ดูช่างอ้อนจูงมือมานะครับนี่ช่างอ้อนกลัวเขาหาร้านไม่เห็นครับ ดูนะครับนี่ คนเลยครับ คนนำมาก็เป็นคนบ้านกล้วยเนาะ
นั่นแหละนะ
ครับอ้าวเชิญเลยครับ เชิญเลยมานั่งตรงนี้เลยครับ เชิญเลยครับ ครับเชิญเลยครับ คุณลุง80เท่าไหร่นะ
84
84 ปีนะ โอ้อายุขนาดนี้กะว่าอยู่ให้ถึง100เลยครับเด้อ
ใครก็บอกได้อย่างนั้น
อยู่ให้มันถึง100 ปีครับ เพราะว่าเองต้องการว่าคนอายุ100 ปีนี่คือพระอรหันต์ชั้นหนึ่งเลย รู้ไหมว่าตั้งแต่
แต่พระพุทธเจ้ายังไม่พ่อเนาะ
80 ปีขึ้นไปเขาเรียกพระอรหันต์ แต่ถ้า15 16เขาเรียกพระปัจเจก
เออ
คือพวกนี้จะเหาะเหินเดินอากาศได้ไปไหนเร็วมาเร็ว พระอรหันต์นี่คือ80 ปีนั่งหันไปหันมากินข้าวในครัวก็ไม่ได้ ก็เลยเรียกพระอรหันต์เนาะ ครับ <laughs> ชอบใจเนาะลุงเนาะ ชอบใจชอบใจ เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน หาไม่เห็น ครับ ตัดผมเป็นรองทรงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูเป็นรองทรง เคยมาตัดไหมครับ เคยมาตัดกับช่างอ้อนไหม
เปล่าเปล่าไม่เคยมาก็ไอ้นี่เนี่ยมันเคยมามันนำมา
คุณ คนนี้เขาชื่ออะไรนะชื่อศิลป์
บุญ
ชื่อบุญเนาะ
เออบุญ
ชื่อตาบุญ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 สินนา
อะไร
ผมเรียกจะได้แต่นามสกุลเป็นทายาทกับคุณลุงปู่ด้วงเนาะ
เออนั่นแหละ
คุณปู่ด้วงคุณผู้ใหญ่อะไรนะทางบ้านกล้วย
อืม
ลูกหลานผมก็ไปได้เมียอยู่ตรงนั้นน่ะตรงบ้านซาดน่ะ เขาเรียก <coughs> ไอ้หวาดนี่ไงน่ะ
เออ
หวาดเพนสุขไง
เออเออ
สวัสดเพนสุขอ่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ
ครับ อันนี้ผมตัดให้ดูเป็นรองทรงกลางๆเพราะคุณตาคงจะชอบแบบสั้น แต่ไม่อยากให้สั้นมากเนาะ
เออ
ครับชอบแบบสั้นๆแบบนี้ ครับ มาปุ๊บตัดปั๊บเหมือนช่างอ้อนเลยเนาะทันใจเนาะ
เออตั้งใจ
มีช่างเติ้ลประทับใจอยู่คนหนึ่งด้านหลัง ตัดรวดเร็วทันใจนะครับ ช่างเติ้ลก็ไวดี ใครอยากตัดผมกับร้านช่างอ้อนมาเลยนะครับนี่ร้านช่างเติ้ลก็ตัดอยู่นี่ตัดอยู่ใกล้ๆกับช่างอ้อนนี่แหละช่างเติ้ลใหญ่ด้วย มาจากโคราชประสบการณ์5 ปีมาแล้ว
โอ้โห
ครับ ใช้ประสบการณ์ตรง ไม่ชอบแบบหลอกๆยังไม่มีเมียครับ ถ้ามีสาวๆก็ติดต่อให้ด้วยได้
ติดต่อให้ได้ติดต่อให้ได้มีแต่พอไม้ทั้งนั้นเดี๋ยวนี้
ครับ มีแต่พอไม้พอห้างทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ก็ว่าไปครับ ผมว่าหยอกเล่นเฉยๆแล้วครับ ถ้าสาวๆคนไหนสนใจก็โทรมา 0887260729 บ้านช่างอ้อนบาร์เบอร์ครับ โทรมาได้เลยคุย เดี๋ยวจะจัดการให้ เรื่องนี้ช่างอ้อนอายุมากแล้ว แก่แล้ว แต่อยากให้คนสาวๆเขามีแฟนแค่นั้นแหละครับ สาวๆครับ ว่ะเนาะ อันนี้ผมตัดให้สูงอายุ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก โดนไม่เป็นไรหรอก เราก็หยอกล้อกันไปนะครับ ยุค socialization เราก็เล่นกันไป ทำให้มันสนุกสนานไปเนาะตาเนาะ
นั่นแหละ
มีอะไรก็บอกลูกบอกหลานไป มีคำคมอะไรไหม หลวงพ่อโตบ้านกล้วย ยโสธโรเคยสอนไว้ว่ายังไงครับ ท่านบอกให้เราทำยังไงนะ ฮะ คุยดีไหม หลวงพ่อโตนี่แกชอบว่าอะไรนะ สอนให้คนทำดีเนาะ
นั่นแหละ
แกบอกว่ายังไงนะ คำคมของหลวงพ่อโตสมัยนั้น แกว่าศีลสมาธิปัญญาเนาะ
นั่นแหละ
ใครรบทัพจับศึก เรารบแค่ครั้งเดียวเราก็ไม่ต้องสู้แล้วเนาะ รู้ว่าเจ็บก็หนีเนาะ ครับ ถ้ารู้ว่าชนะก็สู้ต่อใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
นี่คือหลวงพ่อโตให้กระตุดไปเนาะ ยโสธโรหรือว่านั่นแหละ คือเขาเรียกอะไร ยโสธโรแหละเนาะ นามสกุลหลวงพ่อโตเนาะ
นั่นแหละ
ครับ สมัยนั้นสงครามโลกครั้งที่สองก็มีคนชนะศึกมามากมาย ครับ นี่ครับ การนี้ตัดเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ที่ว่าผมบอกว่าตัดรองทรงกลางอาจจะเป็นอย่างนี้ หันให้ดูหน่อย หันให้ดูหน่อย ปืด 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 อันนี้ฝีมือช่างเติ้ลนะครับ นี่ดูช่างเติ้ลครับ ครับ ก็ทำไปเล่นไปให้มันสนุกสนานไปเนาะตาเนาะ
อ๋อ ก็อย่างนั้น
นี่ฝีมือช่างอ้อนก็ตัดให้คนแก่ เอาเลย ทำทรงไหนก็ได้ เขาได้ทุกทรง ครับ นั่นแหละครับ เสียงรถรุ่นใหม่มันดังแบบนี้แหละ ดังเหมือนโดรนอะ
เหลืออยู่
นี่ครับ รองทรงครับ คนอายุ 84 ปี เดี๋ยวผมมาแก้ไขให้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับ
10 วันที่พอ 2 เดือนมาตัดนี่
ครับ เอาเลยครับ ช่างเติ้ลจะตัดทรงเป็นรองทรงแหละครับนี่ เนาะ
ให้บอกขึ้นสักนิดหนึ่ง
ครับผม เอานิดนึงครับ เอาตามนั้นเลยครับ
เอาไม่ต้องสูงใช่ไหมฮะ
ครับผม ด้านหลังก็เป็นนิดๆ เนาะครับเนาะ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่น